เศษเงินแค่นี้ไม่พอค่าเช่าโรงแรมที่นี่หรอกนะลุง
แล้วไหนทางโรงแรมเขาแจ้งมาว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้วันเกิดเนี่ยละจ๊ะ
ลุงกับป้าคิดว่าตัวเองเป็นใครเหรอถึงจะมีสิทธิพิเศษขนาดนั้นน่ะนี่ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะฉันไม่ลดให้ลูกค้าเกรดต่ำๆอย่างป้ากับลุงหรอกนะ
แบบเนี้ยมันก็เลือกปฏิบัติกับลูกค้านะสิหนู ลุงกับป้าเนี่ยมาตั้งไกลนะทำอะไรกันแบบเนี้ยแล้วลุงกับป้าจะอยู่ไง
นั่นมันเรื่องของลุงกับป้าไม่ใช่เรื่องของฉันอีกอย่างนะฉันจะเลือกปฏิบัติกับลูกค้าคนไหนยังไงก็ได้เพราะว่าฉันเป็นเจ้าของที่นี่
คุณลุงคุณป้าครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
คือลุงกับป้าเนี่ยจะมาเช่าพักที่โรงแรมนี้เนื่องในวันเกิดของป้าเขาป้ายที่โรงแรมนี้เขาก็ติดว่าวันเกิดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แม่หนูคนเนี้ยเขาจะคิดราคาเต็ม
ใช่พอลุงกับป้าไม่จ่ายอ่ะก็ถูกไล่อย่างที่เห็นนี่แหละ
อ้าว ทำไมทำแบบนี้ล่ะครับคุณ
แล้วทำไมฉันถึงทำไม่ได้หรอนี่โรงแรมฉันฉันเป็นเจ้าของฉันมีสิทธิ์ อีกอย่างนะแกไอ้ขอทานนี่แกกล้าดียังไงเนี่ยเดินเข้ามาในโรงแรมของฉันอะสกปรกออกไปเลยนะก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจจับแกออกไป
ผมไม่แปลกใจเลยนะครับ ว่าทำไมโรงแรมนี้เนี่ยถึงไม่ค่อยมีลูกค้า ก็เพราะว่ามีเจ้าของนิสัยเสียเลือกปฏิบัติกับลูกค้าแบบคุณไง ระวังไว้นะครับ อีกหน่อยอ่ะจะเจ๊งไม่รู้ตัว
นี่แกด่าฉันเหรอ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจจับแกออกไป
ครับ ผมออกไปก็ได้
ฝากไปก่อนเถอะ เอ้าส่วนแกสองคนก็รีบออกไปเลยนะถ้าไม่อยากโดนด่า
แล้วเราจะพักที่ไหนกันดีล่ะแม่
หรือว่าเราจะกลับบ้านดีเลยไหมพ่อ
นี่มันก็ใกล้เย็นแล้วนะ คงไม่ทันรถเที่ยวสุดท้ายแล้วล่ะแม่ อ้าว พ่อหนุ่มเองเหรอนึกว่าใคร
เอ่อ คุณลุงคุณป้าจะไปไหนกันครับเนี่ย
ลุงกับป้าเนี่ยว่าจะหาที่พักใหม่
โห แถวนี้เนี่ยไม่มีที่พักอื่นนอกจากโรงแรมนี้ที่เดียวเลยนะครับ
ทำไงได้ล่ะพ่อหนุ่มก็เจ้าของโรงแรมอ่ะเขาไม่รับลุงกับป้านี่
เงินลุงกับป้าไม่พอเขาก็เลยไม่รับ
แล้วลุงขาดอยู่เท่าไหร่ครับ
ค่าเช่าห้องเนี่ยมันคืนละสองพันแต่ทางโรงแรมเขาประกาศแจ้งว่า ถ้าใครวันเกิดเนี่ยเขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลุงก็เลยเข้าใจว่าแค่พันเดียวอันนี้หักค่าเช่าพันหนึ่งนะก็เหลือค่ารถกับค่าข้าวเนี่ยก็เหลือห้าร้อยเอง
คุณลุงขาดอยู่พันหนึ่งใช่ไหมครับ คุณลุงกับคุณป้าเนี่ยเก็บเงินนี่ไว้นะครับแล้วก็เอาไปจ่ายค่าห้อง
พ่อหนุ่มมันจะดีเหรอ ถ้าพ่อหนุ่มมาให้เงินลุงกับป้าเนี่ยแล้วพ่อหนุ่มจะเอาเงินที่ไหนใช้ดูท่าทางพ่อหนุ่มเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรเลยครับถือว่าผมให้เป็นของขวัญวันเกิดคุณป้า อีกอย่างเนี่ยนี่ก็ใกล้เย็นแล้วอะแถวนี้ก็ไม่มีที่พักด้วยเอาเป็นว่าลุงรับเงินนี้ไว้เถอะนะครับ
โถพ่อหนุ่ม ขนาดตัวเองลำบากอ่ะยังอุตส่าห์ช่วยเหลือคนอื่นอีกป้าขอบใจมากๆเลยนะ
ยินดีครับเอาเป็นว่าคุณลุงคุณป้ารีบไปเถอะนะครับเดี๋ยวห้องมันจะเต็มซะก่อน
จ้า ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม
ยินดีครับ
จัดการให้เรียบร้อยด้วยล่ะ นี่ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไงฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รับ
ใจเย็นก่อนแม่หนูคือว่าตอนเนี้ย ลุงกับป้าเนี่ยมีเงินพอที่จะจ่ายค่าเช่าห้องแล้ว นี่ไง รับไปสิแม่หนู
งั้นเดี๋ยวลุงกับป้า ตามฉันมานะ ถึงแล้ว
นี่หนูหนูพาพวกเราสองคนมาที่นี่ทำไม
ลุงกับป้านอนที่นี่แล้วกันนะที่เนี่ยเหมาะกับลุงกับป้ามากกว่าโรงแรมของฉันอีก
เอา นี่หนูหลอกพวกเราสองคนเหรอ นี่มันใต้สะพานนะแล้วเงินลุงก็จ่ายไปแล้วด้วย
เงินอะไร ฉันไม่รู้เรื่อง
ก็เงินค่าห้องสองพันที่ลุงจ่ายให้ไปไง
นี่จ่ายตอนไหนลุงอย่ามามั่วนะมีหลักฐานหรือเปล่าถ้าไม่มีเนี่ยก็แปลว่าไม่ได้จ่าย
อุ้ย หนูหนูหนูจ๋า หนูอย่าทำแบบนี้สิลูก เราสองคนแก่แล้วอ่ะเห็นใจลุงกับป้าเถอะนะ
เห็นใจเหรอทำไมฉันจะต้องเห็นใจด้วยลุงกับป้าไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ฉันสักหน่อย โอ๊ย
หนู
เดี๋ยวแม่หนู
โอ๊ย
คืนเงินมาให้ลุงเดี๋ยวนี้นะ หนู
ลุงครับป้าครับ
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม ช่วยด้วยช่วยด้วยแม่หนูคนนั้นอ่ะเขาโกงเงินลุงกับป้าไปอ่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณป้ารับถุงนี้ไว้นะครับ
ฮะ นี่มันเงินกับทองอะพ่อหนุ่มไปเอามาจากไหนอะ
คุณลุงคุณป้าเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าของพวกเนี่ยผมไม่ได้ขโมยมาอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าคุณลุงกับคุณป้าเนี่ยลองเอาไปขอแลกห้องพักที่โรงแรมนั้นดูอีกสักครั้งนะครับ
แต่ว่าเจ้าของโรงแรมอ่ะเขาไม่ยอมต้อนรับพวกลุงเลยนะแต่พ่อหนุ่มอ่ะ จะให้พวกลุงอ่ะไปขอพักเขาอีกเหรอ
คุณลุงคุณป้าครับ ลองดูอีกสักครั้งนะครับ ครั้งสุดท้าย เชื่อผม
โอ๊ย ทำไมไล่ยากไล่เย็นแบบนี้นะฮะ
หนู ขอลุงกับป้าพักที่นี่เถอะนะ
ไม่ อุ้ยทำไมไล่ยากไล่เย็นแบบนี้เนี่ย ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเลยไง โรงแรมของฉันเนี่ยรับแต่ลูกค้าเกรด เอ เท่านั้นจ้ะ
หนูจ๋าถ้าป้าขอเอาของในถุงเนี้ยแลกห้องพักอ่ะหนูจะให้ป้าพักไหมอ่ะ
โอ๊ยป้า นี่ป้าจะเอาขยะมาแลกกับห้องพักหรูๆของฉันเนี่ยนะ ป้าปะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่นะหนู
โอ๊ย ฝันไปเถอะอย่า ไอ้ขยะเน่าๆเนี่ยนะ แล้วพวกแกสองคนอ่ะออกไปจากโรงแรมของฉันเลยนะ ออกไป
แต่ว่า
ไปไง ฉันบอกให้ไป
อย่างเงี้ย ไปกันเถอะ
อย่าเข้ามาในโรงแรมฉันอีกนะ ว่าที่หุ้นส่วนที่นัดไว้มากี่โมงอะเปอร์
เห็นโทรมาบอกว่าใกล้ถึงแล้วค่ะ
ดีเลย งั้นเดี๋ยวเธอเนี่ยไปเตรียมชากาแฟมาต้อนรับนะ เธอรู้ใช่ไหมว่าเราเนี่ยจะต้องทำให้ว่าที่หุ้นส่วนประทับใจแล้วก็ยอมเซ็นสัญญากับเราให้ได้ ถ้าไม่งั้นอะโรงแรมของเราอะอาจจะไม่รอดในอนาคตนะ
ค่ะคุณบิวเอ่อเตรียมไว้สองชุดเลยใช่ไหมคะ
หมายความว่ายังไงอะสองชุด
ก็หุ้นส่วนโทรมาบอกว่าจะมาสองคนนะคะ
สองคนเหรอ แต่ที่ฉันจำได้อะฉันนัดไว้แค่คนเดียวนะ นี่มันอะไรกันอะ เป็นไปไม่ได้
อย่าบอกนะคะว่าลุงกับป้าเป็นหุ้นส่วนของคุณบิว
ไม่จริงอะ เป็นไปไม่ได้อะ
แต่ดูจากการแต่งตัวแล้ว นาฬิกากระเป๋าของแพงทั้งนั้นเลยนะคะคุณบิว
เปอร์ เธอรีบไปเอาชากาแฟมาเสิร์ฟคุณลุงคุณป้าสิ จัดชุดใหญ่เลยนะ อ่า เชิญนั่งค่ะ อ่าเดี๋ยวคุณลุงกับคุณป้าทานกาแฟกับขนมให้ใจเย็นๆก่อนนะคะแล้วค่อยคุยกันก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะ ลุงกับป้าเนี่ยใจเย็นอยู่แล้วแต่คนที่ร้อนใจตอนเนี้ย น่าจะเป็นหนูมากกว่านั้น
เอ่อ หนูต้องขอโทษทั้งสองท่านด้วยนะคะสำหรับเรื่องเมื่อวานนะคะ ยกโทษให้หนูด้วยนะคะ นี่ค่ะ เงินสองพันของเมื่อวานนะคะหนูคืนให้นะคะ
อืม ทำไมจู่ๆถึงคืนเงินให้ลุงกับป้าล่ะหนู
ก็คือว่า
ก็คงจะกลัวว่าที่หุ้นส่วนเปลี่ยนใจไม่เซ็นสัญญานะสิครับ เพราะถ้าหากไม่เซ็นเนี่ยโรงแรมนี้ก็คงต้องปิดตัวลง เพราะไม่มีลูกค้ามาใช้บริการ
นี่แกใครอนุญาตให้แกเข้ามาเนี่ยออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณลุงคุณป้าคะอย่าไปฟังมันนะคะ
ฟังอะไรเหรอ หนูคุยเรื่องอะไรกันเนี่ย ลุงยังไม่รู้เรื่องเลย
ก็เรื่องเซ็นสัญญาหุ้นส่วนไงคะ
เซ็นสัญญาหุ้นส่วน หุ้นส่วนอะไรเหรอ
อ่ะ นี่ คุณลุงกับคุณป้าไม่ใช่ว่าที่หุ้นส่วนที่จะมาเซ็นสัญญาวันนี้หรอกเหรอคะ ฮะ ก็เห็นว่าแต่งตัวดีคิดว่าเป็นว่าที่หุ้นส่วนซะอีก
ก็พ่อหนุ่มคนนี้เป็นคุณเอาไม้ใส่
แล้ว ลุงกับป้าเนี่ยเข้ามาโรงแรมฉันทำไมเข้ามาได้ยังไง
ก็พ่อหนุ่มคนนี้ไงเป็นคนให้ลุงกับป้ามา
แล้ว ถ้าไม่ใช่ลุงกับป้า อย่าบอกนะว่า
คุณป๋อประธานบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
ใช่ครับ และผมก็เป็นว่าที่หุ้นส่วนที่จะมาเซ็นสัญญาวันนี้ด้วย
อะไรนะ แล้วทำไมคุณต้องเป็นคนเล่ร่อนที่เข้ามาในโรงแรมฉันด้วยอะ
ก็ก่อนที่ผมจะทำธุรกิจกับใครเนี่ย ผมก็อยากจะสืบให้แน่ใจก่อนนะครับ ว่าถ้าผมทำแล้วมันจะคุ้มกับผม ทีแรกเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ว่าโรงแรมระดับนี้เนี่ยทำไมถึงไม่มีลูกค้ามาใช้บริการ แต่พอผมเห็นสิ่งที่คุณทำกับคุณลุงคุณป้าสองท่านนี้แล้วแล้วก็ ผมก็รู้แล้วว่าทำไมโรงแรมคุณถึงขาดทุน แล้วนั่นก็ทำให้ผมเปลี่ยนใจแล้วด้วย
หมายความว่ายังไงคะ
ผมขอยกเลิกการเซ็นสัญญากับคุณ ผมไม่อยากร่วมงานกับคนที่มีทัศนคติแย่ๆ และเลือกปฏิบัติกับลูกค้าแบบคุณ
โอ๊ย คุณป๋อคะคุณป๋อทำแบบนั้นไม่ได้นะคะทำแบบนั้นเนี่ยฉันก็แย่สิคะ
เสียใจด้วยนะครับ คุณควรจะรู้ไว้ว่าสิ่งที่ทำให้ผมเปลี่ยนใจเนี่ย ก็คือตัวคุณนั่นแหละ ไปกันนะครับ คุณลุงคุณป้า
โอ๊ย รู้แบบนี้ฉันจะทำยังไงเนี่ย โอ๊ยไม่น่าเลยอ่ะฉัน โอ๊ย ยังจะยืนอยู่อีกออกไป